สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C2M นะครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการสร้างบาร์โค้ดเลยนะฮะ การสร้างบาร์โค้ดนะครับเป็นอะไรที่ ไม่ยากนะครับ แต่ว่าต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับเกี่ยวกับ บาร์โค้ดนะฮะก็คือรหัสสินค้านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำความรู้จักแล้วก็สร้างบาร์โค้ดไปพร้อมๆกันนะครับกับ C2M POS นะฮะเชิญเลยครับผม User นะครับเริ่มต้นนะฮะเราก็จะตั้งไว้ที่ Admin แล้วรหัสผ่านก็ Admin นะครับเข้ามานะฮะ ก็จะมีเมนูหลายตัวนะครับทีนี้ตัวหลักๆนะครับสำหรับการสร้างบาร์โค้ดจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับสินค้าสต็อกบาร์โค้ดนะฮะ คลิกเข้ามานะครับ สินค้าที่มี รหัสบาร์โค้ดที่ติด มากับสินค้าอยู่แล้วตัวนี้เรา ข้ามนะไม่พูดถึงเรานำมาใส่โปรแกรมได้เลยนะครับแต่ถ้าตัวไหนที่ไม่มี สินค้าที่ไม่มีบาร์โค้ดนะฮะไม่มีรหัสสินค้าเลยนะครับ ซื้อมาหรือผลิตขึ้นมาใหม่ๆนะฮะซื้อมาจากจีนจาก ที่อื่นๆนะครับ เช่นสินค้าพลาสติกอะไรต่างๆที่ไม่มีบาร์โค้ดติดมา และ ทีนี้เราต้องการมาสร้าง เองในร้านของเราเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการขายนะเวลาขายยิงบาร์โค้ดทีเดียว ก็จะขายได้รวดเร็วนะครับทำให้การขายของเราในร้านของเราเนี่ยคล่องมากขึ้นนะครับ รหัสบาร์โค้ดที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับจะมีอยู่ประมาณไม่ใช่ประมาณนะมีอยู่13หลักนะครับ ส่วนมากจะเริ่มต้นที่8นี้ฮะ88อย่างนี้ครับยาวๆอย่างนี้ครับ อยู่ในท้องตลาด สินค้าทั่วๆไปที่ รหัสเลขบาร์โค้ดพวกนี้จะไม่มีทางซ้ำกันนะครับ ห้ามซ้ำกันเด็ดขาดนะครับ สินค้ารหัสบาร์โค้ดอันนี้ก็จะมีการ ลงทะเบียนกับหน่วยงานผู้รับผิดชอบ ของ ระดับประเทศนะครับแต่ทีนี้เรา จะทำการขายภายในร้านของเรา ขายให้กับ user เอาไปใช้แล้วเลยนะฮะดังนั้นเราจะกำหนดรหัสแบบ สั้นๆเลยนะครับ แนะนำ เอาสั้นๆประมาณ 3-4 หลักนะครับ สินค้าที่ไม่มีบาร์โค้ดในร้านของเราไม่น่าจะเกิน หลักพัน อันนี้ไม่น่าจะถึงหมื่นนะครับ เอาเป็น4หลักนะครับ ถ้าเป็นให้โปรแกรมออกให้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ random นะครับออกให้ก็จะเป็นตัวเลขแบบนี้แต่ถ้าเรา ออกเอง เราคิดเองนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเริ่มต้นนะครับ เพิ่มรายการสินค้านะครับ ช่องรหัสสินค้าบาร์โค้ดเนี่ยถ้าเราออกเอง อาจจะเป็น 111001 อย่างนี้ใช่ไหมครับ1001 แล้วก็ 1002 1003 ไปเรื่อยๆนะครับ หรืออาจจะเป็น 2001 2002 ไปเรื่อยๆก็ได้ ถ้าจะให้โปรแกรมแรนดอมตัวเลขให้นะครับ ก็ไม่ต้องใส่เข้ามา ก็ใส่ชื่อเลยนะครับ ใส่ราคา enter นะโปรแกรมก็จะแรนดอมตัวเลขให้เลยนะครับ ทีนี้การสร้างการพิมพ์บาร์โค้ดนะฮะก็จะเห็นปุ่มพิมพ์บาร์โค้ดตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ปุ่มพิมพ์บาร์โค้ดตัวนี้โผล่ขึ้นมา เราก็คลิกนะครับนะโปรแกรมก็จะสร้างแท่งบาร์โค้ดขึ้นมานะครับ พร้อมราคาขายข้างล่างแล้วก็ อันนี้จะเป็นชื่อสามารถใส่ชื่อร้านเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยใส่เสร็จแล้วก็บันทึกการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ขนาดชื่อร้านตัวหนังสือ ขนาดตัวหนังสือนะฮะ ก็ใส่ตรงนี้ได้ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวอย่างก่อนพิมพ์นะครับ เราจะสั่งพิมพ์นะ เราจะสั่งพิมพ์ก็เลือกชื่อเครื่องพิมพ์นะครับ แล้วก็มาตั้งค่าสักหน่อยนะฮะ ให้มันพอดีกับ หน้ากระดาษของเครื่องพิมพ์ สติกเกอร์บาร์โค้ดนะครับ นะฮะ ปรับ เรียบร้อยก็สั่งพิมพ์นะครับ พิมพ์ได้เลย นะฮะก็ เครื่องพิมพ์สติกเกอร์บาร์โค้ดนะครับ ทางเราก็มีจำหน่ายนะครับ เราก็สามารถที่จะแนะนำให้ทางลูกค้า ใช้ กับสินค้าของ ลูกค้าได้อย่างดีนะครับ เครื่องพิมพ์สติกเกอร์บาร์โค้ดจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกคือ ติดกับสินค้าที่ ไม่โดนน้ำนะฮะสินค้าทั่วๆไปในร้านชำ เป็นต้นนะมินิมาร์ทเป็นต้นนะครับ แบบที่ 2 เครื่องพิมพ์สติกเกอร์ที่จะติดกับสินค้าที่ต้องโดนน้ำโดนความชื้นอาหารแช่แข็งเป็นต้นนะฮะก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็ สนใจติดต่อสอบถามทักเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ